สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศตุ้ยนุ้ยนะคะ อยู่ป่าให้แม่แม่พ่อพ่อ ได้ชมกันนะคะ นางก็ได้ออกเดินมาอยู่ป่ากันนะคะ ป่าของเราก็จะมีนะคะ ต้นไผ่ ก็ทำให้นางได้เดินเล่นบ้างนะคะ เดินช้านะตุ้ยนุ้ย วันนี้ก็จะใส่โซ่หน้าไว้นะคะ ถ้าฝนตกหรืออย่างไรก็ จะได้ไม่เล่นเล่นเกินค่ะเล่นรู้สึกว่าตัวนี้ เล่นเยอะมากเลยตุ้ยนุ้ย ยากต่อการควบคุมนะคะ เวลามาอยู่ป่านางก็จะได้เดินคลายเครียดรีแลกซ์ไปนะคะ สนุกไปตามประสาเลย โอ้ยดูทำ ดูทำเริ่มละ เริ่มดื้อกันละถ้ามาอยู่ที่นี่ บรรยากาศบ้านเรา คุกคักคุกคักเลย สนุกใหญ่เลย ให้นางได้ออกมาผ่อนคลายกันบ้างนะคะ กินใหญ่เลย ต้นไผ่เมื่อวานรู้สึก จะนอนเร็วมากนะคะสามทุ่มนอนแล้ว แม่ควานก็เลยลงมาดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะคะก็เป็นห่วงนาง ทำไมนอนเร็วจัง อาจจะอิ่มมากหรือเปล่านะคะก็เลยมาส่องไฟฉายดู หลับเร็วมาก หมดแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ถ้าแดดมาฝั่งนี้นางก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะคะช้างเขาจะฉลาด ก็ฉลาดกับการที่ว่ามาดูกัน ดูหมดไปแล้ว ชอบอยู่ป่า ชอบใหญ่ อือหือดู วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศน้องตุ้ยนุ้ย อยู่ป่าให้แม่แม่พ่อพ่อได้ดูกันนะคะ อุ้ยหักไม่ได้หักต้นนี้ก็ได้ปะโอ้ยดูดิ โอ้ย เรียบร้อย ชอบ ชอบต้นไผ่ น่าน มีการเกรงใจกันนิดนึงนะคะแม่แอบมองจะโดนด่าไหมนะประมาณนั้น ทำไปเลยตุ้ยนุ้ยอันไหนที่ได้กินอิ่มท้อง ไม่ว่าค่ะ เห็นน้องพูนทรัพย์มีความสุขนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ พ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะ ก็จะได้มีความสุขตามๆนะคะ นางก็ได้เดินได้เล่นนะคะ ถ้าวันนี้ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยว จะหาควานพานางไปเดินเล่น ที่น้ำมูลบ้างนะคะ อยากทำนะคะ แต่ว่าพูดทีไรก็ไม่ค่อยได้มีเวลาสักที เพราะแต่ละท่านก็ วุ่นกันนะคะ อย่างตาน้อยนี่ก็ยังวุ่นอยู่กับน้องสายฝนต้องฝึกกันนาน หลบแล้ว อุ้ย หายเลย ตัวเล็กน่าดูเลย หายไปเลยนะตุ้ยนุ้ย แม่ดู กินอย่างมีความสุข กินไปเถอะ ชอบอยู่ป่าดูดิ เอาต้นไม้บัง หายมิดเลย ใช่ไหมเนาะนั่น โอ้ย ตาโต นึกว่าไม่สบายหรือเปล่าตกใจใหญ่เลย ลุกขึ้นมาดูตีหนึ่งก็ยังไม่ตื่น ทำไมนอนขี้เศร้าจังเนาะยังว่าอยู่นะคะ อาจจะเกิดจากกินอิ่มนอนหลับสบายเลยค่ะแม่ๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาหารจากแม่ๆนะคะ ที่อุดหนุนเลี้ยงน้องพูนทรัพย์เรื่อยมานะคะ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศ สาวตุ้ยนุ้ยให้แม่ๆได้ชมกัน ช่วงที่นางอยู่รีแลกซ์ที่โคกกันนะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะเนี่ย ทิวทัศน์สวยงาม หญ้าก็เริ่มขึ้นเขียวแล้ว แต่ไม่ใช่หญ้าเรานะคะ หญ้าอีกเจ้าหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นร่องรอยของนางที่หัก ใบไผ่ก็เริ่มเขียว ขจีแล้วนะคะ เล่นใหญ่เลย เรามาเก็บภาพตุ้ยนุ้ยแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู น้องไพวันกันค่ะ ว่าวันนี้ไปถึงไหนกันแล้ว ก็ปล่อยให้น้องพูนทรัพย์มีความสุขกับการกินนะคะ ได้อยู่ที่ป่ากันก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเจอกันนะลูก เดี๋ยวจะมารับอีกทีนะคะ โอ้โห ได้อยู่ป่า มีความสุขอะไรจะขนาดนี้ โอ้ย ดู ดู เดี๋ยวก็มาเล่นดินค่ะนี่ ดูวินาทีน้องพูนทรัพย์เจอเพื่อนกันนะคะ ตุ้ยนุ้ยวันนี้เพื่อนมาเยอะเลยตุ้ยนุ้ย โอ้ยดูดิ ก็มีน้องเล็กนะคะคำหมื่นแล้วก็น้องนำโชคนะคะ มาผูกปลาด้วยนะคะ นางก็จะดีใจเป็นพิเศษ โอ้ยมากินต้นไผ่ ต้นไผ่กำลังสวยเลย อือหืออือหือดูตาดูตาน้องนำโชค อือหือทางนู้นได้เห็นเพื่อนหลบใหญ่เลยตุ้ยนุ้ย
อยู่กับตุ้ยนุ้ยดีกว่ามาเร็ว
เร็วๆ
มา
วันนี้ดีใจได้เจอเพื่อนโอ้ย มีความสุข
มามา
อือหือวินาทีมาเจอเพื่อน กินต้นไผ่ใหญ่เลยอู้ดูทางนู้นทางนู้น สาวเป็นไงสาวเจอเพื่อนมาเยอะเลยหน้าตาตื่นสดใสเลยโอ้ย วันนี้ก็ได้ภาพ เด็ดๆนะคะมาฝากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กันนะคะ ดำ อือหือทางโน้นเห็นเพื่อนดีใจ เหลือบมองเห็นเลย สาววันนี้เพื่อนมาเยอะเลย แม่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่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  เจอเพื่อนโอ้ยโอ้ย ทักทายกันก่อนโอ้ยคำเหมือนเฮ้ยใครเนี่ยพูนซับพูนซับโอ้พี่คำเหมือนโอ้ย โอ้ยวันนี้ก็ได้ภาพน่ารักน่ารักนะคะ นางได้เจอเพื่อนสมใจแล้ว เป็นช้างที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะที่ปาง ส่วนไทยก็จะคุ้นเคยกันอยู่ โอ้ยทักทาย เป็นภาพที่น่ารักจังเลยนะคะวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อาจจะดีใจนะคะยิ้มกันแก้มปริทีเดียวเพราะว่าพูนทรัพย์ได้มาเจอเพื่อนกันนะคะ สมใจกันเลยทีเดียวอุ้ยคลอเคลีย คลอเคลียอุ้ย อุ้ยดีใจอุ้ยคลอเคลียเขาใหญ่เลย จะเดินตามเขาแล้ว โอ้ยเฟียเฟีย เป็นภาพที่แม่แม่พ่อพ่ออยากเห็นมากนะคะ นางจะได้มีเพื่อนมาเดินเล่นกันบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณควานดำนะคะแล้วก็ควานเจ๋ง ก็กีตาร์นะคะพานางขึ้นมา นางก็เลยได้มาพบเจอเพื่อนไม่คิดว่า จะพาน้อง น้องเล็กนะคะแล้วก็คำหมื่นมาด้วยนะคะ วันนี้ ก่อนก่อนจบคลิปวันนี้ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกันกด ซับสไครบ์ นะคะ กดถูกใจกดคอมเมนต์ มาให้น้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ มี รายได้เข้าทาง YouTube เร็วๆนะคะ ก่อนจากวันนี้ขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ